สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับเกม sakuraschoolsimulator กันอีกเช่นเคยนะคะ เย้ วันนี้นะคะเราจะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันไปทำร้านไก่ น้องไก่ทุกคน ไปเราก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะไปนั้นเราไป เจอแล้วทุกคนที่นี่แหละ ว่างๆทุกคนก็อาจมาเยี่ยมบ้านเราก็ได้นะโอ้ไม่ใช่ พูดตลอด นี่นะทุกคนเดินแบบลงมาสวยๆอ่ะพี่ยูจะรออยู่บนรถเหรอ ใช่แล้วไปเลยไปเลย พี่ยูบอกว่าเดี๋ยวจะนั่งรออยู่บนรถ ไปนั่นเราไปมาเจอสถานที่กันเลยเด็กเกอร์ เราจะเอาเป็นตรงนี้เป็นอะไรดีเอ่ยคิดช่วยหน่อย แล้วเราจะมาวางแผนที่ของ เรากันนะคะ ตอนนี้ก็ขอหามากัน เอ้ย นี่เลย นี่เอาแบบนี้ เอาสี ขาว สีดำเอาแค่สีดำสวย สวย อันนี้ขอเป็น โอเคประมาณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวนี่นะคะเราจะใส่อะไรไปอีกดีนะ
เออไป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 
เอ้ย แล้วนะคะจะ
เด็กคนนั้นกลายมาเป็นเธอ
ใส่เป็น ลองคิดนะ คือ
แค่บนบอกว่าอีก500 เมตรอะ
จะใส่อะไรไปอีกดีนะ คิดช่วยหน่อยทุกคนเราจะใส่ตัวนี้หรือเปล่ารูปกานะ เกิน แล้วทำไมเราไม่คิดชื่อร้านก่อนนะคะเราขอเอาเป็น ร้านซูซิมิเอาไหมร้านซูซิมิ
เด็กคนนั้นกลายมาเป็นเธอ น้องกายกาย
ซูซิมิเนี่ยแหละดีละ โอ้ย เราจะเป็นอะไรให้ทุกคนรู้กันนางดีเอ้ย ให้ฉันอยากจะสวัสดีค่ะ กับเด็กหญิงโจเซฟมาเยือน นอนแน่เลย ไม่เอาดีกว่า
เด็กคนนั้นกลายมาเป็นเธอ
คืนมาแล้วเจ้าหมาตัวนี้ ใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ไปเป็นนี่เลยน้ำซุปเข้มสุดยอดนะทุกคนจะเป็นน้ำเค็มหรือน้ำจืดน้ำจืดได้อยู่ก็ขอน้ำจืด โอเคประมาณนี้นะคะ
ไม่มี
เราก็ต้อง ดูทางด้วยนะคะว่าจังหวะที่มันจะเข้ายังไง
เอามาหา
มันก็ได้นะคะ ก็คือช่วงนี้ เมืองซากุระไม่เคยฝนตกเก็บซาซากับมือ อาหารกายกินก็คือไอศครีม ไอศครีมอย่างเดียวกินกับข้าวโคตรอร่อย มีใส่ไป ใครก็อยากเอามาเอาไอดีก็ได้เลยนะคะทำตามเราได้เลยค่ะ อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็น ถ้วยนะคะถ้วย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 อ่านว่าถ้วยออกไหมคะ นี่เลยนะคะ พี่ยูคะออกมาได้แล้วค่ะบนรถนั่นน่ะเปิดแอร์อยู่นั่นแหละ ฟังเพลงอยู่นั่นน่ะพี่ยูคะออกมาได้แล้ว โอ้ทุกคนพี่ยูไม่ยอมออกนะไม่เป็นไรพี่ยูเป็นเด็กไปแล้ว โอเคพอจัดเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะเอาเป็นอันนี้เลยนะ ตอนนี้นะคะก็4 วันของการไม่ฝนตกก็คือร้อนอากาศมันช่างร้อนเหงียบเงาจานตาลองตองแตงจังเลยค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะเพราะไม่ให้หมาดีค่ะ เอาสีไหนดีเฮ้ย
ปะ
ตัดภาพมาที่คุณดู ตอนนี้นะคะก็เอามาเป็นตัวนี้เลยนะคะขอเอาไก่มาก่อน
พี่ป้าพี่ป้า
สัก 2-3 ตัวก็ยังดีนะทุกคน มานะทุกคนจะได้เป็นประมาณนี้เลย เนี่ย เอาเป็นนี้เลย โอเค ไม่เอาแล้วนะทุกคนมาแล้วเราก็จะเอาใส่เป็นตรงนี้เลยนะคะ ก็ขอเป็นไก่ ทายซิว่าไก่อะไร อันนี้ไม่ใช่นะคะนี่มันกวดเหล้า นี่เลย ไม่เอา ไก่อะไร เจเวนตี้มีใครถ้าเกิดใครตอบได้ อย่าลืมบอกในคอมเมนต์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราอ่าน นี่เลยข้างล่างจะเป็นน้องไก่แบบนี้ นี่น้องไก่แบบนั้นจ้า นี่เลยนะคะเคยยืดออกมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ในการทายา โอ๊ย ฉันรอมานานมากแล้วนะตอนนี้เนี่ย โอ๊ย เมื่อไหร่จะเสร็จ รอแล้วหนึ่ง มีการแบบ ขยันอยู่เด้อ โอ้ยเมื่อกี้เสียงปีโป้ไอ้ปีโป้ อย่ากวนคนอื่น หมาป้าข้างบ้านค่ะทุกคนหมาของเจ๊คนสวยนะทุกคนชื่อมันชื่อปีโป้ปีโป้อัญญลินน่ะ ก็จะเป็นหมาของป้าข้างบ้านชื่อโนรินะทุกคนโนริกินี่ นี่นะทุกคนก็ทำเป็นท่าทางซื้อโว้ยฉันจะใส่ชุดเกาะเอวมาทำไมเนี่ย ต่อไปจะเป็นที่นั่งของคุณลูกค้านะคะจะไม่ถ้าเกิดจะไม่มีที่ตกแต่งก็ถ่ายไปแล้วจ้า มีสีม่วงสีชมพูเลือกไว้ไปหมด นี่เลยนะทุกคนตอนคืนมันก็ต้องแบบมืดไปเลยแต่เขาก็มองไม่เห็น เราต้องเอาเก้าอี้ให้คุณไหมคะก่อนนะคะใครรู้ไหมเป็นคุณไหมคะฉันนี่แหละค่ะจะเป็นคุณลูกค้า นี่ที่ห้างสรรพสินค้าของฉันโชว์ไปทีนึงว่าฉันเป็นครู นี่นะทุกคนขอเอาไฟมาก่อน มากวง ไปนะทุกคน เดี๋ยวไปนึงนะทุกคนโยลงรถโอ้ย บอกยากบอกเย็นปากเปียกจริงจริงทุกคนว่าอยู่บ้านพี่อยู่ดื้อไหมคะดื้อมากดื้อด้าน หาของ นี่เลยเอาอัสโนริเลียนนี่อะดูลูนีน่าดูเยอะได้ไหม นี่เลยได้มาแล้วค่ะทุกคนแต่เกิดมืดลูกค้าก็กินไม้ได้ เขาชอบแสงสว่างหรือเปล่า เราต้องเสกของมาอับรมฟองฟองเชียวเชียวเชียวชองชองเชียว ค่ะไม้เสียบลูกชิ้น ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวก็ขอเอามันมาติดตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ก็ได้แล้วสามารถไป เยี่ยมของเราได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราขอพิมพ์ก่อนนะคะเดี๋ยวขอ ให้ ID ทุกคนก่อนนะคะว่าเป็น ID เลขอะไร แต่ยังไม่ได้พิมพ์ เอาเป็น ร้านอะไรดี ลองว่าชมพู่ดูได้ปะ ไม่ได้นะทุกคนไม่อยาก นี่นะทุกคนเดี๋ยวก็
เขาเขียนว่า
ขอเอาเป็นอันนี้ก่อน
ร้าน
นะ
ไก่
นี่อะแดมแดมแดม
ร้านส้มตำ
ดีดีดี
ไม่ใช่ร้าน
ต่อไปเรื่อยเรื่อยมีการให้ตอบเติมด้วยสินี่นะคะจะเป็น ID อันเมื่อกี้เลยนี่